PCX เพื่ออะไรวะเนี่ย โอ้ สายขาด เนี่ย ช่างพงหายไปไหนอะ สายมันขาดหรือไง
ซ่อมกล่องซ่อมกล่อง
ฮะ
กล่องละลาย PCX
กล่องละลาย จะดูไงว่าละลายสายละลายเงี้ย
อืม
ไหนล่ะเนี่ย ละลายนั่นละลายตัวไหน นี่เหรอ
ละลายกล่อง
เนี่ย
อืม
ช็อตอ่ะ โอ้ แต่ออก PCX นะครับ ออกฮอนด้าดีกว่านะ
มาด้า
ซื้อฮอนด้าดีก นี่ครับละลายกล้องไม่ใช่กล้องมอไซค์กล้องถ่ายเสียนี่ละลาย
ตัวละ25เลยเหรอ
ทองเหรอทองคำแท้ดีว่ะ
ใช่
แต่ทำงานเลี้ยงแม่ยายได้สุดยอด ธรรมดาเลย
อยู่ด้วยกันยากนะครับ
มีสองหน้าที่
อืม
มีทำอะไรหน้าที่อะไร
งานตี
จ่ายไฟ
สตาร์ทรถกับ ชาร์จรถ
เอาหลังจากติดแล้วก็ไม่ต้องไงหรือต้อง ก็ต้องจ่ายไฟตลอด
ติดแล้วก็ต้องชาร์จรถไง
ชาร์จแบตเตอรี่
ใช่
อันนี้อะไรปลอกมันเหรอ ไว้ทำไมล่ะ ปลอกโอ้
เอามา
มีงี้ด้วย
ทำแทน
ของแท้
พาเต็ป
จะ มาตรฐานกว่าพัดเทพใช่
อืม
เอ้ยของผมมันไม่ทำแบบนี้อ่ะวิบากอ่ะ เนี่ย
4,800นะครับ
ของอะไร
PCX
เนี่ย เอาทำไมได้ไว้เนี่ย
อันนี้พังแล้วจะตัดเอาสายเลย นาว่าชอบมากแบบนี้เนี่ย
ชอบเพื่ออะไรเคยหันมานี่นี่ใคร ช่างใหญ่มานี่ น้ำก็ไม่อาบ เข้าแกงอันนั้นป่ะ แกงอะไรเมทาอะไร ไปขวางอ่ะ มีอะไรอ่ะ ไอ้จบมาจากไหนเนี่ยฮะ จบช่างมาจากไหน จาก YouTube อ่ะ ฮะอิเล็กทรอนิกส์ ไปอยู่ร้านไหนเจ๊งร้านนั้นล่ะต้องมาทำกิจการเองใช่ไหม อ้าว
ใช่
งานเข้าเลย ถ้าขายรถเสียก็มาได้ใช่ ไม่เสียไม่ต้องมาใช่ เติมลมได้
เหลือง เหลืองขาวน้ำเงิน
ติดแล้วครับแน่นอนจริงๆเลย
ไม่มีปัญหา
เนี่ยต้องทำไมเนี่ย
ก็ถ้ารถติดแล้วไม่มีปัญหาแต่ว่ามันไม่ชาร์จเข้ากล่องเฉย ถอดออกเฉยไม่มีอะไร แต่สตาร์ทไม่ติด
อันนี้ไว้สตาร์ท
ได้ชาร์จแบตเข้ากล่องเข้าแบต
พวกหัวใจมันนะใช่